อืม ลายดอกชบา ลายระยะดอกชบา ขึ้น ตัวที่สอง ลาย อัตลักษณ์ศีขรภูมินะครับ สีม่วง ดอกอัญชัน วันนี้นะครับ เราจะกี่ ผ้าไหมเมืองสุรินทร์นะครับ อัตลักษณ์สีขอนี่แล้วแต่ การสั่งออเดอร์นะครับมีหลายสี ที่ทำอยู่ตอนนี้มี สีม่วงดอกอัญชัน สีแดง สีชมพูนะครับที่ มีออเดอร์สั่งไปแล้วนะฮะ ก็จะ ส่วนมากจะทำลายนี้อยู่นะครับ อัตลักษณ์สีขอรภูมินะครับ ลายนี้เป็นลาย โบราณของ ของสีขอนะครับเนี่ยแบบนี้เหมือนกับ มีดอกไม้แซมแล้วก็ ก็สามารถ ติดต่อได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก สาม หก ศูนย์ สาม สี่ สาม นะครับ เนี่ยทักที่เฟซนะครับชื่อ ผมเลยครับจิรธรรมหอทอ ไลน์ก็ตามเบอร์โทรที่ ให้ไว้นะครับ สามารถเข้าไปดูในวิถีชุมชนคนบ้านเราได้นะครับทางช่อง YouTube นะ ผ้าไหมเมืองสุรินทร์นะตอนนี้ก็เน้น กำลังขึ้นลายอัตลักษณ์สีขอครับ สีม่วงดอกอัญชัน เช้าวันนี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและ ติดตามอยู่ในขณะนี้ครับขอบคุณมากครับ